โอมาชอปาสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Memo กับเด็กๆ ก็จะพากันไปเก็บเซะชิซะนะคะ นี่ระหว่างทางเราก็จะข้ามแม่น้ำแล้วก็ข้ามทุ่งนานี้ไปเลย พอมาถึงกระท่อมปุ๊บ เด็กๆ ก็รีบปีนขึ้นต้นฝรั่งขี้นกเลย ต้นมันก็จะใหญ่แบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีลูกให้กินเท่าไหร่ค่ะ นี่ส่วน Memo ก็จะมาเก็บบวบหวานนะคะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มแก่แล้ว และตอนนี้ก็มาถึงเป้าหมายนะคะ ก็คือมาเก็บเซะชิซะค่ะ Memo ก็ขึ้นมาข้างบนเลยนะคะ ตัดกิ่งมาแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้เลย ส่วนอีกกิ่งหนึ่งน้องเวอร์เวอร์จะขึ้นไปตัดให้ค่ะ เราจะทำการตัดแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้เก็บง่าย แต่ว่าต้นมันไม่ตายนะคะ จะงอกออกใหม่เรื่อยๆ เลย ผลไม้ที่เราเก็บอยู่นะคะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเซะชิซะ แต่ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร แม่บอกว่าผลไม้นี้เป็นสมุนไพรด้วยค่ะ เวลาท้องเสียท้องร่วงนะคะ แช่ดื่มน้ำของมันจะช่วยได้ค่ะ ตอนนี้น้องเวอร์เวอร์ไปเก็บข้างบน แล้วก็โยนมาให้น้องๆ ผู้หญิงข้างล่างค่ะ นี่เก็บกันได้สักพักเราก็ได้เยอะแล้วนะคะ ได้เวลากลับไปทำกินแล้วค่ะ และนี่ก็คือเส้นทางที่พวกเราเดินนะคะ เป็นป่ารกแบบนี้เลย ตอนนี้ก็กลับมาถึงกระท่อมแล้วนะคะ กระท่อมที่ทุกคนเห็นนะคะ จะเป็นกระท่อมของญาติค่ะ เขาก็จะมีครกไว้เรียบร้อยนะคะ Memo ก็ทำการตำเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีมากๆ เลย ส่วนน้องวีทีและเวอร์เวอร์นะคะ ก็จะมาเตรียมใบไม้สำหรับเตรียมใส่อาหารค่ะ สำหรับเครื่องปรุงที่เราใส่ในตำเซะชิซะนะคะ ก็จะมีเกลือ น้ำพริกดำของ Memo แล้วก็ใส่ชูรสไปด้วยนิดหน่อยนะคะ ตำๆๆ ค่ะ ตอนนี้เด็กๆ บอกว่าจะมาทำช้อนสำหรับกินเซะชิซะนะคะ และตอนนี้น้องๆ ก็มีช้อนของตัวเองทุกคนเลยค่ะ ส่วนเซะชิซะของ Memo ตำเรียบร้อยนะคะ เทใส่ถาดแล้วก็พร้อมกินกันค่ะ นี่เลยนะคะ น้อยนิดแต่กินกันหลายคน เดี๋ยวมาดูนะคะว่าช้อนของน้องๆ นี่จะกินยังไง ดูค่ะทุกคน บางคนก็ตัดไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยว Memo จะลองมาใช้ช้อนของน้องๆ กันค่ะว่าเป็นยังไง ใช้แล้วก็รู้สึกว่าก็สนุกดีค่ะ กินยากนิดหน่อยแต่ก็ได้บรรยากาศดีนะคะ อยู่ในป่า เห็นช้อนของน้องๆ แล้วมีพี่ๆ คนไหนอยากมาลองใช้บ้างค่ะ ตอนนี้กินกันเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านกันต่อนะคะ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่รับชมคลิปค่ะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ